ชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ สอง ปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ วันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ในหนึ่งซองในหนึ่งกล่องนะซึ่งมีทั้งหมดห้าซองเนี่ย ดิฉันทานแค่สามซอง ที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงองอนิดนึง มันเหมือนกับว่ามันไม่กล้า มันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้ วันที่สองเนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้ เดินก็สามารถลงน้ำหนัก ซ้ายขวาซ้ายขวา เดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก ก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนเพื่อนอะว่าหากว่าท่านอะไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูลแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ สี่ห้า เดือนแล้ว อาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็น มันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลย ก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะ ลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลผมมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ ดิฉันประทับใจในตัวดีบูลดีบูลดีจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแหม่มค่ะ ครูแหม่มอยู่ที่ศูนย์จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดูแลเพื่อสุขภาพนะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้ครูแหม่มจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ดูแลโรคข้อและกระดูกนะคะ คนไหนนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อและกระดูกนะคะ ครูแหม่มแนะนำค่ะดีบูนผงนะคะ ดีบูนผงเป็นชนิดเข้มข้นเป็นคอลลาเจนชนิดเข้มข้นนะคะ มีสารสกัดเจ็ดชนิดด้วยกันนะคะ ตัวนี้ช่วยในการฟื้นฟูดูแลในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกและข้อ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ นิ้วล็อกปวดเข่าเข่าเสื่อม หมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นเหล่านี้นะคะครูแหม่มแนะนำค่ะ ดีบูนผงนะคะ สูตรเข้มข้น นอกจากนั้นเพื่อให้ได้ผลดียิ่งขึ้นนะคะครูแหม่มขอแนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือดีบูนแคปซูลนะคะ ซึ่งในดีบูนแคปซูลนี้จะมีทั้งหมดอยู่ สามสิบ แคปซูลนะคะ เราจะทานผงตอนเช้านะคะ หลังอาหารหรือยาประจำตัวของท่านเสร็จแล้ว ก็จะทานดีบูนแคปซูล สองเม็ดในตอนเย็นหลังอาหารนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดียิ่งขึ้น ถ้าใครมีปัญหาที่ครูแหม่มเล่ามานี้นะคะ เชิญติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เชิญติดต่อสั่งซื้อ อ่ามาที่เบอร์ข้างล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ